เอาละครับต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนี้กลับมาช่อง AKK ช่อง 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ARENA BREAKOUT นะนะคุณจะเห็นสังเกตได้ผมว่าผมมีตังค์แค่สองบาทนะฮะ หรือว่าสองโคเองนั่นเอง วันนี้ผม ก็จะลงแบบราคาถูกๆนะไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่ เราก็จะมาดูกันนะว่า ถ้าผมลงโดยแบบ ไม่ค่อยจะมีตังค์ แต่ผมลงไปแล้วเรามาดูกันว่า จะได้อะไรแล้วหรือจะตายหรือเปล่าเราจะไปเริ่มที่แมปเราถึงเนี่ย โอเค สุ่มห้องเลยไป let's go อืมเอาไงดีอะ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเลย สกูบิดีดอบตบน้อมเย่เย่สกูบิดีดอบตบน้อมเย่ สกาบิดิสกาบิดิ โอ้ ถามจริงนี่ทีมกูใช่ไหมเนี่ย โอเค ก็ได้ ทีนี้ก็ฟาร์มเพลินๆเลยฮะ มันก็ไม่เหลือให้อะไร ให้กูฟาร์มละ รับชมคลิปต่อนะฮะ ตั้งแต่เข้าเกมไปตั้งแต่ตอนนี้ผมจะไม่พูดเลยนะฮะ ให้ดูบรรยากาศเกมเอาแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ โอเคนะครับ ผมจะขอเงียบได้ท่านผู้ชม นึกสภาพในตอนที่ผมถูกยิง หรือผมได้ตังค์นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้กูก็ว้าวุ่นเลย เปิดมาเอาแมปไม่โหลดนะไม่เจอเพื่อนด้วย เอาแล้วไงเอาปิดนะ มองหาเพื่อนกันอ๋อเพื่อนอยู่นู่น โอเคชื่อเพื่อนมาละเพื่อนเดินสารเคเบิลละ ไป ลองลองกดไป อืมไม่รู้สิว่ามันจะได้หรือเปล่า ไป let's go ผมไม่ยินเสียงยิงกันอย่างที่ฉันรู้นะผมจะลองเดินไปดูแล้วกัน อ๋อผมเจอบัตรโอเค ยิงไปชุดยิงไปชุด ตายแล้วไปวิ่งไปดูอีกรอบ แล้วให้ท่านผู้ชม สะสมบรรยากาศเกมเองแล้วกันว่าผมเล่นยังไง
What's the situation over there?
นะ เมื่อกี้นะเขาเห็นผมละ เขาเห็นผมเขาเห็นผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เอ้ากูแตก กูโดนอะไรวะ เดี๋ยวดูดิ เอาอีกแล้ว กูแตกไอ้เหี้ยเป็นไปได้ แสดงว่ามันมีเพื่อนสองคนแน่นอนเลย มันน่าจะ คนหนึ่งใช้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ คนหนึ่งใช้ เอส บี ดี แน่นอน เสียงแน่ใช่ แต่ ผมเดาได้ไงเพราะว่า ผมพูดหลังไมค์ฮะ ขอบคุณครับ แต่ทุกคนก็ต้องรู้ด้วยนะว่ามันเป็นยังไง อย่างว่านะ นะมาดูรีเพย์อีกแล้ว นี่นะ อ๋อนี่เพื่อนนี่ว่า มันมันก็ยิงคนได้ต้องเหี้ย นะเราไปดู เราอีกสิบวิแล้วกันเดี๋ยวเราดูรีเพย์ มันเป็นหน้าอะไรที่แบบไม่อยากจะดูมาก รอเกมมันโหลดก่อน แบบนึงแป๊บนึงเกมกำลังโหลด อันนี้ไม่ใช่ผมจะแฮกแมปนะ แต่ผมตายกับนี่ครับผมว่าแล้วต้องใช้ เอ บี ดี เป็นไงล่ะ แล้วดูเขาเล่น แล้วดูเขาเล่น แม่งลิงมันก็เล่นไม่หาย พอไม่เห็นกูจะละกูยิงปุ๊บ มันยิงแปะ เหี้ย เหมือนแลกกระสุนกันอะ มันเดินไปมันก็ได้ของบอทแหละ มันไม่ได้หาเหวอะไรหรอก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ AKK ช่องสองนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ หรือคุณเอาแค่ไลค์ก็พอ หรือว่าคุณ จะดูก็ได้ คุณไม่ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่ ก็ถ้าให้ผม ให้ผม ให้ผม ถ้าคุณจะให้ผมเล่นแบบไหนอ่ะ อ่า อ่า พิมพ์เข้ามาใน อ่า อะไรวะ ช่องข้อความแล้วกัน แต่ยกเว้น แบบไอ้นี่แล้วกัน ถ้าเรีย เราให้ผมเล่นโทรศัพท์ไหนแล้วผมจะ ทำให้คุณดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม